สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆรถมือสองราคาดีทุกคนนะครับ วันนี้มาเอาใจแฟนแฟนรถกระบะถามมากันเยอะมากว่าอยากดูรถกระบะ วันนี้รถกระบะมาแล้วครับผม Isuzu D-Max สองพันสี่ สี่ประตูขับสี่นะครับผม ชุดแต่งพร้อม ก่อนจะไปรับชมคลิปนะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีรถใหม่ๆรถกระบะราคาถูกๆเข้ามาจะได้เห็นก่อนใครนะครับผม มาทดลองขับหรือมาดูรถตัวจริงนะครับ ได้ที่ถนนกาญจนาบางแคนะครับ มาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยครับ มีอะไรบ้างนะครับคันนี้ มาดูรายการจดทะเบียนนะครับ ผมวันจดทะเบียน สิบสอง เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ปี สองพันสี่ ในเล่มลงเป็นสีเทานะครับ สีตรงเล่มครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ กระจังหน้าโครเมียมครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพครับ ห้าสองเก้าสาม ไฟหน้าสะอาดใสๆ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ แม็กขอบอะไรวะ มีแม็กเท่ๆด้วยนะครับผม เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ซีรีส์ สองสองห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด ครับผม ยางปีใหม่นะครับ ออกยางยังใช้การได้ดีนะครับผม แล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อให้ด้วยนะครับ เป็นตัว แอล เอส มีไฟเลี้ยวที่แก้มมันด้วยครับ กระจกมองข้างโครเมียมครับ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ อ่า มีคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วย มือเปิดเป็นโครเมียม บันไดข้าง ตัวนี้เป็นตัวสูงครับ บันไดข้าง แผงประตูไม่ขาดนะครับ เป็นไฟฟ้า ดูเม็ดอาร์คครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับ ชัดเจนครับ ซื้อรถต้องเปิดดูครับเพื่อความมั่นใจเนาะ ซื้อรถมือสอง เป็นรถเดิมๆเลยครับคันนี้ ซื้อแต่รถซื้อแต่รถสวยๆมาให้เพื่อนๆนะครับ เม็ดอาร์คโรงงานชัดเจน ฝั่งซ้ายผ่านนะครับผม มั่นใจ แผงประตูด้านซ้ายไม่ขาดนะครับ ดูทรงสวยๆกันครับ Isuzu D-Max สี่ประตู เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ ช่วงล่างดีมาก พร้อมแม็กหล่อๆนะครับ ขอบ สิบแปด เต็มซุ้มไปเลย ครอบไฟท้ายครับ โครเมียม กันชนท้าย สวยงาม กระบะไลเนอร์ กระบะไลเนอร์ยังสวยนะครับ เป็นท้ายเดิมนะครับผม ไม่บุบไม่บี้นะครับ ฝั่งท้าย ช่วงท้ายนี่จะปลอดภัยนะครับ ไม่ชนแน่นอน โคตรเท่เลยครับ ซุ้มล้อ ใครมองหาอยู่คุ้มค่าแน่นอนครับ ดูรถตัวจริงนะครับ ถนนกาญจนาบางแคครับ อยู่ต่างจังหวัดออกได้ครับ ราคาท้ายคลิปครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ให้ดูเบาะด้านหลังครับ สะอาดนะครับ ไม่ขาด แผงประตูด้านหลังขวาครับ สมบูรณ์ไม่ขาดนะครับ แผงประตูฝั่งคนขับ กระจกไฟฟ้ารอบคันครับ ปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก เม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับ ผ่านครับคันนี้ การันตีไม่พลิกคว่ำครับ ไปดูภายในกันครับ ด้านหน้าเป็นเบาะหุ้มหนังนะครับ อันนี้เป็นตัวหุ้ม D-Max สวยงามมากๆ เกียร์ธรรมดา
คุยตรงนี้เลย คุยตรงนี้เลย
เครื่องเล่นครับหน้าจอเจ็ดนิ้ว ใช้งานได้นะครับ สองแสนกิโล รถปี สองพันสี่ สองแสนกิโล รถใช้งานน้อยมาก คอนโซลสมบูรณ์ครับ ใส่หัวเกียร์เท่ๆให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นขับสี่นะครับ ใช้งานได้นะครับ กล้องหน้าครับ ออปชั่นเต็มนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เกียร์ธรรมดา ขับสี่นะครับเพื่อนๆ ไปดูความเดิมนะครับ แผ่นเพจครับผม Isuzu ประเทศไทย คานหน้าเดิม ไม่เคยแกะหม้อน้ำดีครับ ใช้งานได้อีกยาวครับ แก้มฝั่งซ้ายเป็นแก้มเดิมนะครับ ซุ้มล้อยังคงสภาพเดิมครับเหลี่ยมเดิมทุกอย่างเลยนะฝากระโปรงเดิมโรงงานครับ มีแผ่นกันความร้อนด้วยนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบ ฝั่งซ้ายครับผมแก้มซ้ายเดิม เอ บี เอส เอ บี เอส พร้อม ซุ้มล้อด้านซ้ายสมบูรณ์ครับผมนะไม่บุบไม่บี้ครับแบตเตอรี่ใหม่รับประกันหนึ่งปี เครื่องไม่ไอไม่จามนะครับ ไปฟังราคากันเลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สี่พัน กลางๆ